พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธครับผมวันนี้นะครับผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับ การยึดทรัพย์ลูกหนี้นะครับผม ในกรณีที่มีเจ้าหนี้หลายคนนะครับฟ้องลูกหนี้นะครับผมต่างศาลกันนะครับผมแล้วก็กรณีที่เจ้าหนี้บังคับคดียื่นคำร้องขอศาลส่งคำบังคับแล้วลูกหนี้ไม่ชำระหนี้แล้วก็ออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์สินครับการยึดทรัพย์สินเหล่านั้นนะครับผม ถ้ามีเจ้าหนี้คนเดียวก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ว่ากันครับแต่ถ้าเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหลายคนนะครับผมจะให้ทำยังไงนะครับผม ตามมาตราที่สองร้อยเก้าสิบตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณา ความแพ่งนะครับผม วางหลักไว้ดังนี้นะครับผมเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับได้ยึดหรืออายัดนะครับผมทรัพย์สินใดลูกหนี้ตามคำพิพากษาไว้แทนเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาแล้วนะครับผมห้ามไม่ให้เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาอื่นนะครับผมยึดหรืออายัดนะครับผมซ้ำอีกนะครับ แต่ให้เจ้าหนี้ตามพิพากษาเช่นว่านั้นมีอำนาจยื่นคำขอนะครับผมโดยทำเป็นคำร้องต่อศาลที่ออกหมายบังคับคดีนะครับให้ยึดหรืออายัด ทรัพย์สินไว้นะครับเพื่อให้ศาลมีคำสั่งให้ตนเข้าเฉลี่ย ในทรัพย์สินเงินที่ขายหรือจำหน่ายนั้น ที่ตามที่บทบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับผมไม่ว่ากรณีนะใดนะครับผมห้ามไม่ให้ศาลอนุญาตตามคำขอเช่นว่านี้เว้นแต่ศาลนะครับเห็นว่าผู้ยื่นคำขอไม่สามารถเอา ชำระได้จากทรัพย์สินอื่นๆของลูกหนี้ ตามคำพิพากษานะครับ ตามวรรคสามนะครับผม เจ้าพนักงานมีอำนาจนะครับตามกฎหมายว่าด้วยอาภาษีอากรครับอันจะยึดหรืออายัดทรัพย์สินลูกหนี้ตามคำพิพากษาเพื่อชำระหนี้ภาษีอากรค้างให้มีสิทธิขอเฉลี่ยทรัพย์สินที่เจ้าพนักงาน ได้ยึดหรืออายัดไว้ก่อนเช่นว่านั้นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะครับผม อ่า เจ้าพนักงานดังกล่าวให้ยึดหรืออายัดไว้เช่นนี้เจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะครับผมตามวรรคหนึ่งแต่ถ้าเจ้าพนักงานมิได้ยึดหรืออายัดไว้ก่อนให้เฉลี่ยภายในบังคับแห่ง วรรคสองนะครับผม อ่าในกรณีที่ยึดหรืออายัดเพื่อขายทอดตลาดหรือจำหน่ายวิธีอื่นนะครับผมคำขอเช่นว่านี้ให้ยื่นก่อนระยะเวลา ระยะเวลานะครับสิบสี่วันนับตั้งแต่วันที่มีการขายทอดตลาดหรือจำหน่ายทรัพย์ที่ขายทอดตลาดหรือจำหน่ายได้ในครั้งนั้นๆนะครับผม อ่า ตามวรรคห้านะครับผมในกรณีที่อายัดทรัพย์สินให้ยื่นคำขอเฉลี่ยก่อนสิ้นระยะเวลาสิบสี่วันนับตั้งแต่วันที่ชำระเงินหรือส่งมอบทรัพย์สินที่อายัดหรือยึดนะครับผม อ่านะครับผมในกรณีที่มีการยึดเงินนะครับให้ยื่นคำขอเฉลี่ยก่อนสิ้นระยะเวลาสิบสี่วันนะครับผมเมื่อส่งสำเนาคำร้องนะครับผมให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีแล้วนะครับให้เจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ งดการจ่ายเงินหรือทรัพย์สินตามคำบังคับไว้จนกว่าศาลจะได้มีคำวินิจฉัยชี้ขาดนะครับเมื่อศาลมีคำสั่งประการใดให้เจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับทราบแล้วก็เจ้าพนักงานบังคับคดีปฏิบัติเช่นนั้นนะครับผม ในกรณีวรรคสุดท้ายนะครับในกรณีที่เจ้าพนักงาน ขออภัยครับในกรณีที่เจ้าหนี้นะครับตาม คำพิพากษาเป็นผู้ยึดสละสิทธิ์ในการบังคับคดีนะครับหรือเพิกเฉยไม่เพิกเฉยนะครับผมไม่ดำเนินการบังคับคดีภายในที่เจ้าพนักงานบังคับคดีกำหนดผู้ขอเฉลี่ยทรัพย์หรือผู้ยื่นยื่นคำขอตามมาตราสอง แปดเจ็ดหรือมาตราสองแปดเก้ามีสิทธิดำเนินการบังคับคดีต่อไป คำสั่งอนุญาตของศาลตาม วรรคแปดนั้นให้เป็นที่สุดนะครับแสดงว่าคำสั่งของศาลชั้นต้นเป็นที่สุดนะครับ จากมาตรานี้นะครับสองเก้าศูนย์เป็นการเฉลี่ยทรัพย์นะครับผมจะอธิบายได้ว่านะครับผมว่าถ้าเจ้าหนี้ตามพิพากษานะครับผมมีการยึดหรืออายัดทรัพย์สินไว้นะครับผมก็ให้เจ้าหนี้ที่เป็นเจ้าหนี้ของลูกหนี้นะครับผมอ่ายื่นคำร้องนะครับ ยื่นคำร้องนะครับขอเฉลี่ยทรัพย์นะครับผม แล้วก็แจ้งเหตุที่ว่าไม่สามารถอ่าครับผมอ่าบังคับ ทรัพย์สินจากลูกหนี้ได้นะครับผมอ่าศาลก็อนุญาตเช่นนั้นนะครับผมแต่ที่ผมได้กล่าวมาหลายๆคลิปที่เห็นว่าถ้าเป็นเจ้าหนี้บุริมสิทธินะครับผมเป็นเจ้าหนี้ที่มีสิทธิได้รับชำระหนี้ก่อนนะครับก็มีสิทธิที่จะเข้าขอเฉลี่ยทรัพย์ก่อนนะครับผม อ่า นางบ้าตานี้นะครับอ่าก็จะเห็นว่าแม้แต่เจ้าหนี้ภาษีอากรก็มีสิทธิที่จะยึดหรืออายัด ไว้นะครับผมค้างในการยื่นคำขอเฉลี่ยทรัพย์นะครับผมในกรณีที่มีการยึดหรืออายัดไว้แล้วนะครับผม จากมาตรานี้นะครับผมก็จะให้ความรู้แก่ท่านว่า หากท่านเป็นลูกหนี้ตามขออนุญาตท่านเป็นลูกหนี้นะครับผมท่านก็ต้องชำระหนี้แก่เจ้าหนี้หากท่านเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะครับผม ต้องดูว่า มีเจ้าหนี้คำพิพากษาท่านอื่นนะครับผมยึดหรืออายัดไว้หรือยังครับถ้าหากมีการยึดหรืออายัดไว้แล้วนะครับท่านจะดำเนินดำเนินการยึดหรืออายัดทรัพย์สินของหนี้ตามคำพิพากษา เป็นการซ้ำนะครับผมเป็นการกระทำซ้ำถือว่าไม่ได้นะครับต้องไปยื่นคำขอเฉลี่ยทรัพย์ต่อศาลที่ออกหมายบังคับคดีนะครับผม จากที่ให้ความรู้ไปนะครับก็เป็นความรู้ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับในการที่เผื่อทรัพย์สินท่านถูกบังคับคดีครับ สุดท้ายนี้นะครับผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์นะครับผมทนายวิถีพุทธเขากล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนนะครับทางสภาทนายของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณขอบคุณที่บอกต่อนะครับที่สำคัญนะครับขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ทนายทีม ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธสวัสดีครับ